สวัสดีค่ะ ตอนนี้ยายต้อยมาฮอดบ้านเรียบร้อยแล้วจ้ะ อันนี้กะบักขามเทศมาจากเมืองไทยเด้อจ้ะ อองตองเลยค่ะ นี่บักขามเทศมาจากเมืองไทยอองตองเลยค่ะ แล้วนี่กะกระชาย กระชายมา 2 โลอยู่พุ้นบนโต๊ะพุ้นค่ะ ปูดอง ปูดอง ปูนาดอง แซ่บสุดยอดเลยค่ะ แซ่บที่สุดสามโลกค่ะ อันนี้กะไข่เค็ม ไข่เป็ดเค็มนะคะ เฮาฟรีซเอานั่นมาจ้ะ เฮาซีลมา ยายต้อยมีเครื่องซีล นี่ปลาจ่อม ปลาจ่อม กุ้ง กุ้งกับปลาผสมกัน น้ำพริกนรก อันนี้กะกุ้งจ่อม บ่แม่น ตำเมี่ยงข่าจ้ะ เมี่ยงข่าใส่ตะไคร้ ใส่ตอนปลาร้านี่ค่ะ แล้วก็มีอยู่ทั้งโต๊ะ เดี๋ยวจะไปถ่ายเบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่กะบักกอก ได้บักกอกมาห้าหกหน่วยจ้ะเด้อ เพราะว่าเฮาดึงอันนั้นออกเด้อ ดึงลมออกเด้อค่ะเด้อ เพราะยายต้อยมีเครื่องซีลจ้ะ เครื่องซีลไล่ลม นี่ อันนี้กะบักสะเดา สะเดาเด้อค่ะเด้อ เฮาต้องไล่ลมมานี่ สะเดาเฮาลวกก่อนเด้อจ้ะเด้อ ลวกก่อน ได้มาสี่ถุงจ้ะ สะเดา สะเดา สะเดาลวก แช่น้ำแข็ง นอกน้ำแข็งให้มันเขียว เฮากะซีลมา ไล่ลมมา หลานเฮ็ดให้จ้ะ นี่เด้อ ยายต้อย นี่บักขามเทศมากินนำเมี่ยง เฮาเอาฝักแตกมาบ่ได้ค่ะ มันสิขึ้นราข้างนี้เนาะค่ะเนาะ มันสิขึ้นราแบบจั่งซี้ เฮาต้องเอาฝักแบบว่าบ่แตกจั่งซี้มา มันก็สิกินได้หลายมื้ออยู่จ้ะ นี่กระชายก็ 2 โล กระชายเฮากินได้โดน 8 ปีก็ซื้อสิบ่เบิดดอกเบิ่งทรงจ้ะ ขาดบ่ได้เนาะค่ะเนาะ อันนี้เฮาเอามาเฮ็ดกับอัน เฮ็ดน้ำยาขนม <coughs> เบิ่งยายต้อยสิไปถ่ายทั้งโต๊ะให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ให้คลิปมันครบ 3 นาทีเนาะค่ะเนาะ นี่เด้อค่ะเด้อ ทั้งโต๊ะนี่ พวกเจ้าเอาเบิ่ง เอาเบิ่ง ยายต้อยเพิ่มน้ำหนักนำเด้อจ้ะเด้อ ยายต้อยเพิ่มเงิน เพิ่มเงิน 7,000 บาท อันนี้ก็กุ้ง อันนี้กุ้งแบบนี้กิโล 500 เด้อค่ะเด้อ นี่ นี่ก็ประมาณเท่าไหร่ ครึ่งกิโล ประมาณน่ะ หลานไปซื้อจากนี่ นี่ก็มีตะไคร้ ตะไคร้ บักขาม บักขามนี่หลายกว่าจ้ะ บักขามหวานของน้องชาย บักกูดสองกระสอบ อันนี้ต้องเอาไปเข้าฟรีซทีละ Same you, same you, no need me cut you see. โอ้ย ก็จับอยู่นั่นละ มันอ้วน อย่ามาจับ ไอ้แฟต อันใบบักกูดสองถุง
Shopping today or not?
I don't know, I think tomorrow son go work นี่ ก็ต้อง go shopping today.
What?
ก็โจ go shopping today.
Today?
Tomorrow son ต้อง work นี่
Yeah, but when you gonna eat your food?
No, eat little bit ก็ go little bit only, yeah.
All right, I'm asking you going.
นี่บักเขือ อันนี้กะข่า ได้ข่าได้มาเบิด ยายต้อยเพิ่มน้ำหนักนะค่ะเด้อ อันนี้กะอันหน่อไม้ดองจ้ะ แล้วก็น้ำปลาร้าสี่ขวด หน่อไม้ดองเด้อค่ะเด้อ เพราะน้ำหนักเขาให้แค่ 30 ส่วนมากสิมีบักขามหวานหลายกว่าจ้ะ อันนี้ก็เส้นก๋วยจั๊บญวนจ้ะ อันนี้ก็สามีเรามักกิน ซื้อมาให้เราสองสามถุงจ้ะ ตะไคร้สามกระสอบ ตะไคร้ อาจจะได้กินโดนอยู่เด้อค่ะ นี่ก็ตะไคร้ ใบบักกูด หอมแดง มาใส่ปลาจ่อม อันนี้ที่รักปอกแฟนอยู่ อันนี้ก็บักเขือมาหั่นใส่ มาหั่นใส่นั่นเด้อค่ะเด้อ มาหั่นใส่ปลาจ่อม บักเขือคืน จ้า อันนี้ก็เส้นขนมแห้ง ก๋วยจับยวน ยายต้อยเพิ่มน้ำหนักเด้อค่ะเด้อ นี่ ส่วนมากสิมีบักขามหวาน นี่บักขามเปรี้ยวดอกค่ะ บักขามหวานนี่หลาย ประมาณ 10 กิโลได้ค่ะ บักขามหวานจ้ะ บักขามหวานเด้อค่ะ น้องชายบ่ได้ซื้อดอกบักขามหวานจ้ะ น้องชายเพิ่นมีต้น เพิ่นก็เลยมาให้เฮาสอยเอา เฮาเอาแต่เนื้อมันมาจ้ะนี่ กับเม็ดมัน บักขามหวานสิได้มาหลายกว่า นี่พริกแห้ง อันนี้เส้นขนมแห้งเด้อค่ะเด้อ เส้นขนมจีนแห้ง ยายต้อยเพิ่มมา 7,000 บาท ตีเป็นเงินไทยเด้อค่ะเด้อ เออ นี่ยายต้อยเพิ่มมาหน่อไม้ดอง ปลาร้าขวด มันซื้อนี่แพงเนาะค่ะเนาะ เอาก็เอามาจากเมืองไทย เพิ่มเงินไป มีทุกอย่างจ้ะ บักพร้าวมาขูดใส่ข้าวเหมา ข้าวเหมาอยู่ไสล่ะเธอ ให้ เออ นี่ นี่ข้าวเหมา เขาอัดมาเลยเด้อจ้ะ ข้าวเหมาบ่ใส่สีใส่หยัง ข้าวเหมาอ่อนบ้านเฮา เออ นี่เด้อค่ะเด้อ เออ นี่ยายต้อยก็ได้มาหลายอย่างอยู่ เพิ่มน้ำหนัก ปลาหมึก อันนี้หน่อไม้ จ้ะ หน่อไม้ อันนี้ปลาหมึกที่ปลาหมึกเขาปรุงรสเนาะ อันนี้กิโลละ 1,000 เด้อค่ะเด้อ อันนี้ยายต้อยเอามากิโลเดียวจ้ะ ซื้อมาจากอ่างศิลา อันนี้ยายต้อยก็สิมาให้เบิ่ง อันนี้ก็มีหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ค่ะ เพราะยายต้อยเพิ่มน้ำหนักเด้อค่ะเด้อ ขนมาจากเมืองไทย ขอบอกยายต้อยเพิ่มเงิน น้ำหนักเพิ่ม ยายต้อยเพิ่มเงินไป 7,000 บาทบ้านเฮาเด้อค่ะเด้อ 50 กิโลทั้งหมดนี่ค่ะ เพิ่มเงินไป 20 กิโล 7,000 บาทบ้านเฮา นี่ อันนี้สามียายต้อยมัก ยายต้อยเลยซื้อมาให้ลาวหน่อยนึง ลาวมักกิน นี่ก็มีปลาจ่อม เออ อันนี้ปลาส้มจ้ะ ปลาส้ม ปลากระเพื่อนส้ม มีทุกอย่างจ้ะ ปัดตลาดนัด สวัสดีค่ะ
What you turn that one on for?